ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV AUTO GARAGE วันนี้เราจะเปลี่ยนโหมดกันสักหน่อย และพาคุณเข้าสู่โลกของแทรกเตอร์อเนกประสงค์ขนาดกระทัดรัด และไม่ใช่แค่แทรกเตอร์ธรรมดาแต่เป็นรุ่นที่ทนทานและไว้ใจได้อย่าง Kubota L4018 ปี 2025 ไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรกรช่างภูมิทัศน์หรือเจ้าของที่ดินขนาดใหญ่ L4018 ก็พร้อมมอบความสมดุลระหว่างสมรรถนะ ความทนทานและวิศวกรรมอัจฉริยะในวิดีโอนี้เราจะพาคุณชมทุกรายละเอียด ตั้งแต่ดีไซน์ไปจนถึงฟีเจอร์ภายใน การใช้งานจริง และแน่นอนว่าคุ้มค่ากับราคาหรือไม่ เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลย รุ่นปี 2025 ของ L4018 ยังคงรักษาสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของคูโบต้าเอาไว้ด้วยรูปลักษณ์ที่กระทัดรัดแต่ทรงพลัง ฝากระโปรงหน้าโค้งเรียบให้ความรู้สึกทันสมัยมากขึ้น แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือโครงสร้างที่แข็งแรง L4018 สร้างบนเฟรมแบบ Heavy Duty พื้นที่ใต้ท้องรถสูงและมีท่ายืนที่มั่นคงซึ่งให้ความมั่นใจในการทำงานแม้บนพื้นผิวที่ขรุขระ สีส้มและดำสไตล์คูโบต้าไม่เพียงแต่ดูดีแต่ยังทนต่อแสงแดดและการใช้งานหนัก ด้านหน้าเป็นจุดติดตั้งระบบยก 3 จุด และมีระบบ Quick Attach สำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นบุ้งกี่ส้อมยกพาเลตหรือแม้แต่เครื่องพ่นหิมะบอกได้เลยว่าคูโบต้าไม่ได้ลดคุณภาพในการออกแบบตัวรถและความเข้ากันได้กับอุปกรณ์เสริมเลย มาต่อกันที่พื้นที่คนขับ หรือเรียกง่ายๆว่าภายในของแทรกเตอร์ L4018 ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและการควบคุมดีเยี่ยม ดีไซน์แบบเปิดโล่งให้มุมมองชัดเจนรอบด้าน ซึ่งสำคัญมากเวลาใช้งานในพื้นที่จำกัดหรืออันตราย เบาะนั่งบุฟองน้ำปรับระดับได้และมีระบบสปริงเพื่อรองรับแรงกระแทก ช่วยลดความเมื่อยล้าจากการใช้งานนานๆ control ทั้งหมด ตั้งแต่คันเร่งไปจนถึงเกียร์ ถูกจัดวางตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อการเข้าถึงที่รวดเร็ว แผงหน้าปัดแสดงผลเป็นแบบอนาล็อกดิจิทัลผสม แจ้งสถานะต่างๆ เช่น รอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันความร้อนของเครื่อง และอื่นๆ คุณยังสามารถเลือกติดตั้งหลังคาหรือห้องโดยสารเพิ่มเติมเพื่อป้องกันแดดฝน ไม่ว่าคุณจะไถนาพรวนดิน หรือเคลื่อนย้ายวัสดุ L4018 ก็พร้อมให้คุณทำงานได้สบายและมั่นใจ ต่อไปคือเรื่องสมรรถนะซึ่งเป็นจุดเด่นที่สุดของ Kubota L4018 รุ่นปี 2025 ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ดีเซล Kubota แบบ 4 สูบให้กำลัง 40 แรงม้าอาจดูไม่เยอะสำหรับรถบรรทุกแต่สำหรับแทรกเตอร์ขนาดนี้ถือว่าเพียงพอสำหรับงานหนักต่างๆ เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันและผ่านมาตรฐานมลพิษล่าสุดโดยไม่ลดกำลังขับ พร้อมระบบเกียร์แบบเกียร์ธรรมดาทนทานของคูโบต้าที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น และแรงบิดแน่นในทุกสภาพพื้นที่ มีเกียร์เดินหน้า 8 ระดับและถอยหลัง 4 ระดับเพื่อการควบคุมที่แม่นยำ L4018 ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และมีตัวล็อกเฟืองท้ายหลังเพื่อการยึดเกาะที่ดีแม้ในพื้นที่ลื่น ระบบไฮดรอลิกสามารถยกน้ำหนักได้มากกว่า 1,200 กิโลกรัมเหลือเฟือสำหรับงานเกษตรและงานก่อสร้าง การบังคับเลี้ยวก็มีระบบพวงมาลัย power ทำให้ควบคุมง่ายแม้บรรทุกหนัก สุดท้ายเรามาดูเรื่องราคาซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนอยากรู้สำหรับปี 2025 Kubota L4018 มีราคาเริ่มต้นประมาณ 18,000 ถึง 22,000 ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับภูมิภาคออปชั่นเสริมและอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติม เมื่อพิจารณาจากแรงม้าคุณภาพงานประกอบและความอเนกประสงค์แล้วถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ายิ่งเมื่อรวมกับชื่อเสียงด้านความทนทานของคูโบต้าและเครือข่ายศูนย์บริการที่แข็งแกร่ง L4018 จึงเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดในระยะยาว และนี่คือรีวิวเชิงลึกของ Kubota L4018 ปี 2025 ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่แข็งแกร่ง การออกแบบที่เป็นมิตรกับผู้ใช้งาน ไปจนถึงสมรรถนะเครื่องยนต์ดีเซลที่ทรงพลัง และราคาที่จับต้องได้ L4018 คือแทรกเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่องานหนักและใช้งานได้ยาวนาน หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม MPV Auto Garage เพื่อไม่พลาดเนื้อหายานยนต์เจาะลึกในคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ครับ